ปรับเป็น 2D ได้ด้วยนะครับ แบบนี้ แต่ผมว่า 3D ก็สวยเหมือนกันนะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง BankGG นะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ก็เป็นเกม Ragnarok ในมือถือนะ ในโมบายที่ใกล้จะเปิดตัว ใน เซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับ หรือ Southeast Asia นะ ก็ ผม ได้ไปโหลดมานะครับ ก็จากการดูคลิปของคุณเจนะครับ ช่องคุณเจ เมนเดอร์นะครับ อันนี้ก็ เป็นช่องที่ผมกดติดตามกด Subscribe อยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาโหลดได้จาก คลิปวิดีโอของคุณเจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้าง อันนี้ผมก็โหลดมาแล้วนะครับ เรียบร้อยละ อันนี้ผมก็ลองสร้างไว้นะครับ ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองสร้างใหม่เลย แล้วช่องคุณเจเขาจะ มีการแบบสอนเกี่ยวกับ พวกการลง ภาษาด้วยนะ ก็จะมีการแพทภาษาเข้ามาด้วย เราใช้อันนี้ก็เป็นการสร้างตัวละครนะ เราใช้หัวแดงเหมือนเดิมนะ โอเคครับ ตั้งชื่อไป โอเค ก็ กด next step ไปนะครับ อันนี้ผมมาเล่นในเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ซึ่งเซิร์ฟไต้หวันเขาเปิดมา น่าจะสักพักหนึ่งแล้วครับ อันนี้ผมก็ลองมาเล่นก่อนที่จะเข้าที่ Southeast Asia นะ หรือว่าเซิร์ฟ SEA เนาะ โอเคครับ มาดูกันว่าจะเป็นไงบ้างนะ
嗨嗨，别左顾右盼啦，我说的就是你。
เสียงยังเป็นเสียงแบบ ของทางไต้หวันอยู่เลยนะ
你一定也是要去报到的初心者吧？到这里来。
กดคุยไป ผมว่านะตัวเกมคล้ายๆกับไอ้ Ragnarok Eternal Love เลยนะ คล้ายๆนะ เดี๋ยวผมขอลองดูตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะ ปรับ frame rate แล้วกันเนาะ จะได้เดินลื่นๆหน่อย โอเค อันนี้หัว มีข้อมูล โอเคครับ เราก็กดนี่ที่นี่เลยครับ ตัวสแตมป์ลงไปนะ
有任何不懂的，
ไป คุยไปเรื่อยๆเราก็ทำตาม quest ไปได้เลยนะครับ
把手放在我旁边的这本书上，就可以领取属于你自己的学员手册啦。
เดี๋ยวเรามาดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บรรยากาศโดยรวมแล้วกันเนาะ ก็ นี่นะครับ ผมว่าภาพก็สวยดีนะ ออกเหมือนการ์ตูนนิดๆนะ อันนี้ให้ทำอะไรเนี่ย หนังสือ skill อะ กด skip ไปเลย อ๋อ นี้เป็นการปรับภาพนะครับ 3D ทำ quest ต่อ ทำ quest ต่อ
有任何不
กดดูซิ เป็นหนังสือคล้ายๆของ Ragnarok Eternal Love เลยนะ คล้ายๆกันเลย
琪琪先去喷泉前面等你，快来和我们一起来看看吧。
Level up แล้ว เดินตามไป เดินตามไป ทำไมเซิร์ฟนี้คนเยอะจังเนี่ย ผมควรเปลี่ยนเซิร์ฟใช่ไหม โห คนโคตรเยอะเลย ขอให้ถ่ายรูปนะ โอ้โห แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค
有任何不懂的。
กด skip ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าต่าง status กันบ้างนะ นี่นะครับ หน้าต่าง status นะ นี่ตรงนี้นะ กดมาอันที่3นะครับ ก็จะมี STR STI อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น Wit เนาะ แล้วก็ Int แล้วก็ Dex แล้วก็ Luck นะครับ เราก็ลง STR ไปเลย ลงไปให้หมดเลย เพราะเราจะเล่นนักดาบนะครับ นี่ไงครับ เหมือนคล้ายๆกับ Ragnarok Eternal Love เลยนะ นี่นะครับ ก็มีหนังสือ NPC มีอะไรที่มาให้สะสมด้วยนะ ก็เห็นมีข่าวว่าใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดู ผมว่าก็โอเคนะ น่าแบบเล่นไปเรื่อยๆ สำหรับคนที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับ ไปติดตามโหลดได้ที่ช่องคุณเจนะครับ คุณเจเมนเดอร์นะ
瞧见那边的点唱机了吗？去挑一张好唱片，然后我们再坐下来畅谈。
นี่ตัวนางเงือกนี่ ที่ในเกาะกะโหลกบาบิลันนะ ให้ผมเดานะ ผมว่าน่าจะใช่นะ มีตั๊กแตน มีผึ้ง มีโพลิง มีกระต่ายนะครับ แล้วก็มีโพลิงด้วยนะ
啊。
เราก็ไม่รู้เลเวลเท่าไหร่นะ ต้องไปเปลี่ยนอาชีพนะ อันนี้เพิ่ง เล่นครั้งแรกเลย อันนี้ทำอะไรอ่ะ
啊。
โอเค อ๋อ น่าจะเป็นการให้แอดเพื่อน ไป กดแอดไป
怎么样，乖宝宝找到朋友？啊，走吧走吧，酒馆的门就在那边。啊，没地。
ไหนได้อะไรมาใส่บ้างเนี่ย ใส่ไม่ได้นะครับ ผมว่านะ รอให้ตัวเกมเขาเปิดในเซิร์ฟ SEA ดีกว่าเนาะ ผมว่าเราน่าจะเล่นได้ แบบเต็มที่เนาะ แล้วก็รองรับภาษาไทยด้วย อันนี้ผมว่าน่าจะดีกว่า
你居然耽误了那么久！
โอ้ คนเยอะนะเนี่ย ขึ้นฟูหมดเลย
有人沿着这条路向前走，就是普隆德拉南门了。我们快走吧。
อันนี้ก็ปรับเป็น 3D นะครับ 3D ก็สวยนะ นี่นะครับ เห็นภาพค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงแล้วก็สวยด้วย เปิดแผนที่แล้ว ตัวแรกที่ผมลองสร้างนี่ยังไม่ได้ออกนอกเมืองเลยนะ ปรับเป็น 2.5 แล้วกันเนาะ มองไกลๆน่าจะดีกว่า เว้ย กองทัพโพลิงเต็มเลย ไอ้ตัวนี้เหมือนที่อยู่ล่างพรของ Ragnarok Eternal Love เลยนะ มีเพื่อนใช่ไหมเนี่ย ต้องไปช่วยใช่ไหม
啊哈！现在轮到指导员登场了，初心者，
ไม่มีออโต้แล้วเนี่ย
现在拿起你的短剑。
ไม่ใช่โพลิงนะ โพลี่นะ เออ
这些玻璃还真是纠缠不休。别动作，
เป็น skill นะ
给他们狠狠一记重击！
โอเค ตีไป จริงดิสู้เหรอ
初心者，
สู้ราชาโพลิง
不能躲开国王玻璃的技能。
นี่คืออะไรกดไม่ได้ลูกที่เป็นเป้าเนี่ย
这家伙比普通玻璃强力得多。
เออต้องวิ่งออก ต้องวิ่งออก น่าจะต้องวิ่งออก
初心者，你已经尽力了，现在我来教你全身而退的技巧。停手吧，你应该不是邪恶的魔物，
อ๋อต้องกดแกล้งตาย
到底为什么要欺负我的学生？
哼！你们这群小偷，快把天使玻璃大人的光环还来！
你们追到我的原因，难道是为了这个吗？
อ๋อนี่ไง
果然是被你偷走了，
ไปขโมยเขามาเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยเนี่ย
太过分了！小偷，小偷！
使用紧急治疗，就可以在关键时刻进行自我救助。
skill first aid นะอันนี้
国王玻璃提到的天使玻璃的光环是怎么？唉，那么我只好
ทำ quest ต่อไปเลยนะ คุยซะเยอะเลย
我们分头行动吧。先在光环丢失的地方探查一下。
ภาพสวยนะ ผมชอบนะอันเนี้ย ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับผมอะ ไหน ลองหน่อยสิ ขอลองทิมกระต่ายหน่อยนะ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ชื่อว่าลูนาติกด้วยนะ มันต้องมีปีนด้วย เดี๋ยวเราจะเล่นนักดาบนะ เราลง ATR ไปก่อน แล้วก็เด็กสักหน่อยเนาะ จะได้ตีโดนเนาะ โอเค อันนี้มีออโต้ให้แล้วนะ ผมว่าอันนี้น่าเล่นดีนะ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ช่องคุณเจไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็ ไปโหลดเอานะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปของคุณเจไว้ให้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟ ไต้หวันนะ ผมก็ลองมาเล่นดูก่อนว่า จะเป็นไงนะ แต่สำหรับผมว่าก็โอเคนะ สำหรับการเล่นครั้งแรกนะ ก็เดี๋ยว รอดูคลิปต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ พอแบบเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ กดอะไรไม่ได้เลยฮะ นอกจาก skip เนี่ย skip ไปเลยแล้วกัน เอานี้ให้ ใช่ไหม
波利把自己的钻石，我是钻石给小女孩去吧。
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ย มีให้ขี่ด้วย ของฟรีอะเนี่ย ไปเลย เหมือนคล้ายๆอันเก่าเลยนะเนี่ย ที่มีขี่โพลิ่งเนี่ย แล้วไปส่ง quest เนี่ย เป๊ะเลยนะเนี่ย เนี่ย แล้วมีเป็น
你总算赶上了。
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสวนสนุกแบบเนี้ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกด Subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมก็ จะทำคลิปไอตัวเนี้ย ไอ Ragnarok X เนี่ย Next Generation เนี่ย ออกมาอีกเนาะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแล้ว จะน่าเล่นสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ ตอนนี้ก็หลายนาทีละ โอเค